ในปีการศึกษานี้ยังคงต้องเฝ้าระวังเกี่ยวกับสถานการณ์การแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า ดังนั้นทางสโมสรนิสิตคณะสัตวแพทยศาสตร์ จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย จึงขอเป็นตัวแทนในการจัดโครงการครุวันทาสัตววิทยวิจักษ์ หรือโครงการทดแทนพิธีไหว้ครู คณะสัตวแพทยศาสตร์ ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ขึ้น
ครับ สวัสดีครับ คณาจารย์คณะสัตวแพทยศาสตร์ จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยทุกท่านครับ ผมนายขจรศักดิ์ ลัทธิสารพันธ์ นายกสโมสรนิสิตประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นี้ครับ ก็ผมขอเป็นตัวแทนกล่าวคำไหว้ครูครับ กับอาจารย์เนื่องในโครงการครุวันทาสัตววิทยาวิจักษ์หรือโครงการไหว้ครูประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ซึ่งเป็นรูปแบบ New Normal ครับ ก็เพื่อให้สอดคล้องกับมาตรการการเว้นระยะห่างทางสังคมและป้องกันการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า ครับ ผมขออำนาจคุณพระศรีรัตนตรัยและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในสากลโลก รวมถึงสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทุกศาสตร์ทุกแขนง ทุกศาสนา โปรดจงดลบันดาลให้อาจารย์ คณาจารย์คณะสัตวแพทยศาสตร์ จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย ประสบแต่ความสุขความเจริญในหน้าที่การงาน มีพลังใจในการถ่ายทอดองค์ความรู้ให้กับนิสิตคณะสัตวแพทยศาสตร์ จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยตลอดปีการศึกษานี้ครับ รวมถึงขอให้คณาจารย์ทุกท่านมีสุขพลานามัยที่สมบูรณ์แข็งแรง มีความพร้อมในการเตรียมการสอนรูปแบบ New Normal นี้ครับ สุดท้ายนี้ผมขอให้การเรียนการสอนรูปแบบ New Normal ของคณะเราประสบความสำเร็จและผ่านลุล่วงไปได้ด้วยดีตลอดปีการศึกษานี้ และปีการศึกษาถัดๆไป ขอบพระคุณครับ
ครับ สวัสดีครับ คณาจารย์ บุคลากร นิสิตสัตวแพทยศาสตร์จุฬาทุกท่านนะครับ ครับ อันนี้อย่างที่เราทราบมันก็คือการพิธีไหว้ครู สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ของคณะสัตวแพทยศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย ก็เป็นพิธีการแบบ New Normal ก็คือแบบออนไลน์นะครับ จุดประสงค์ของการไหว้ครูนะครับ ก็ต้องขอบคุณนิสิตนะครับ ที่เห็นตัวอาจารย์หรือคณาจารย์นะครับ รวมทั้งบุคลากรสายสนับสนุนนะครับ เป็นเหมือนประดังครูที่ประสิทธิ์ประสาทวิชาให้นะครับ เราจะเห็นว่าตามธรรมเนียมโบราณในอดีตนะครับ เราจะมีคำพูดที่ว่าศิษย์มีครู งั้นการที่มีครูก็คือว่าศิษย์จะต้องมาทำการขอให้ครูรับตัวเองเป็นศิษย์นะครับ แต่ในตัวของนิสิตสัตวแพทยศาสตร์นะครับ ในพิธีที่เราดำเนินการมาแต่ในอดีตถึงปัจจุบัน เราจะมีการจัดให้มีพิธีไหว้ครูเป็นสัปดาห์ที่สอง นะครับของวันพฤหัสนะครับของสัปดาห์ที่สองของการเปิดเทอมนะครับ ถ้าเราดูรูปแบบนะครับ ถ้าไปในอดีตเราจะเห็นว่าพานไหว้ครูจะประกอบไปด้วยหญ้าแพรกดอกมะเขือนะครับ แล้วก็ดอกเข็ม ซึ่งมันมีความในหลายอย่างตรงนั้น แต่ปัจจุบันนะครับ การ ไหว้ครูหรือพิธีกรรมพวกนี้ก็ถือว่ามีการแปรเปลี่ยนไปตามสมัยนิยมนะครับ ซึ่งในปัจจุบันเองเนี่ย เราจะเห็นว่าการเรียนรู้นะครับ ระหว่างครูกับอาจารย์ ไม่ใช่ว่านิสิตได้รับความรู้จากอาจารย์ฝ่ายเดียว เราจะเห็นว่าตัวอาจารย์เองก็เรียนรู้จากนิสิตด้วยนะครับ เราจะเห็นว่ารูปแบบการเรียนการสอนออนไลน์ที่เราได้จัดทำขึ้นที่คณะสัตวแพทยศาสตร์นะครับ อาจารย์หลายท่านอัด e-lecture เอาไว้ นิสิตก็ไปเรียนรู้ก่อน แต่นอกจากเรียนรู้ตรงนี้แล้วเนี่ย อาจารย์เห็นว่าจะมีนิสิตบางคนนะครับ ไปดู YouTube ไปดูข้อมูลต่างๆจากออนไลน์ แล้วก็มาซักถามนะครับคำถามที่นิสิตตั้งขึ้นให้กับตัวอาจารย์ นั่นก็คือว่าตัวอาจารย์ได้เรียนรู้กับนิสิตไปด้วยนะครับ นั้นตรงนี้อาจารย์ถือว่าไม่ว่าจะเป็นคณาจารย์ เป็นนิสิตหรือบุคลากร เราต่างเรียนรู้ด้วยกันในสังคมนะครับ เราอยากทำให้สังคมสัตวแพทย์นะครับ เป็นสังคมที่ มีคุณภาพนะครับ เคารพซึ่งกันและกันนะครับ งั้นตรงนี้เองเนี่ยอาจารย์มองว่า ในปัจจุบันนะครับ สังคมสัตวแพทย์ก็ยังมีความ เขาเรียกว่านับถือซึ่งกันและกันนะครับ เป็นพี่เป็นน้องนะครับ เพราะถือว่าเราอยู่ในวิชาชีพเดียวกันแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นในวันไหว้ครูนะครับ ถ้าเรามองในเรื่องของที่อาจารย์เกริ่นเอาไว้ในอดีต ไม่ว่าจะเป็นดอกเข็มหญ้าแพรกนะครับ ดอกมะเขือ นิสิตไป search Google ได้ว่ามันมีความหมายแฝงคืออะไร แต่อาจารย์มองว่าทุกอย่างต้องมีการปรับเปลี่ยน แล้วก็ดำเนินไปในอนาคต การปรับเปลี่ยนที่สำคัญก็คือการให้เกียรติซึ่งกันและกัน เราจะต้องอยู่ร่วมในสังคมกันได้ โดยที่ไม่มีการทะเลาะเบาะแว้ง ซึ่งตรงนี้อาจารย์มองว่าสังคมเชิงบวกของสัตวแพทย์ก็ถือว่าเป็นตัวอย่างอันหนึ่งนะครับ ที่เราให้เห็นมีการทำงานร่วมกันนะครับ ระหว่างคณาจารย์ นิสิตและบุคลากร ไม่ว่าจะเป็นกิจกรรมการเรียนการสอน กิจกรรมบริการวิชาการนะครับ กิจกรรมทำนุบำรุงศิลปวัฒนธรรม กิจกรรมบำเพ็ญประโยชน์เพื่อสังคมหรือจิตอาสานะครับ ทุกๆกิจกรรมจะเห็นว่าเราจะมีสามเสาหลัก คือคณาจารย์บุคลากรและนิสิตร่วมกันทำนะครับ ตามมอตโต้ของสัตวแพทย์ ซึ่งมีการ modify ไปเรื่อยๆนะครับ ตรงนี้มอตโต้ก็คือ ซี ยู เอส Responsible for a better life and a better society คือเราต้องการสร้างสังคมที่มีคุณภาพชีวิตที่ดี และสังคมที่ดีกว่าในอนาคตครับ ก็ขอให้การเปิดเทอม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะครับ ในปีการศึกษานี้ดำเนินไปอย่างปกติ ออฟไลน์ออนไลน์ และขอให้ทุกคนปลอดภัยจากภาวะของการติดเชื้อโควิด สิบเก้า ครับ ขอบคุณครับ
ก็ใน โอกาสที่เป็นเรื่องของการไหว้ครูนะครับ นะครับในปีนี้ก็เป็นลักษณะที่จะเป็นรูปแบบใหม่นะเราก็จะเห็นได้ว่า มีตัวแทนที่มามอบพวงมาลัยให้กับอาจารย์แต่ละท่านนะครับก็จะเห็นได้ว่า มันก็เป็นสิ่งที่ เรา ไม่ไม่เคยนึกมาก่อนหรอกว่ามันจะมีเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นกับพวกเรานะครับ แล้วก็เราก็สามารถปรับตัวได้เป็นอย่างดีก็ขอชื่นชม นะทางทีมงานแล้วก็สโมสรนิสิต ปีหกสามนี้ด้วยนะครับที่มีความตั้งใจแล้วก็ มีความที่ อยากที่จะทำให้กิจกรรมของคณะเนี่ยสามารถรันต่อไปได้ ถึงแม้ว่ามันจะมีความ ติดขัดแล้วก็อุปสรรคต่างๆนะครับแต่คิดว่า ถ้าพวกเรามีความมุ่งมั่นแล้วก็ตั้งใจเราก็สามารถผ่านพ้น วิกฤตเหล่านี้ไปได้ด้วยกันนะครับแล้วก็อยากจะฝากไปถึงนิสิตทุกๆคนนะครับ ในช่วงนี้มันก็อาจจะเป็นอะไรที่เราอาจจะลำบากในเรื่องของการทำกิจกรรม ยังไงก็คิดว่าอาจจะต้อง ประพฤติแล้วก็ปฏิบัติตนให้มันอยู่ในกรอบหรือในรูปแบบที่ที่ทางมหาวิทยาลัยกำหนดแล้วกันนะครับก็อยากจะเป็นกำลังใจให้กับทุกๆคนนะครับก็ขอให้ผ่านพ้นวิกฤตช่วงนี้ไปด้วยกันแล้วกันนะครับ
เนื่องจากวันนี้เป็นจุดคล้ายๆกับตัวแทนของนิสิตมามอบในวันไหว้ครูก็ขออวยพรให้นิสิต ทุกคนนะครับตั้งใจเรียนถ้าคุณเรียนที่นี่คุณต้องตั้งใจเรียนนะครับคุณก็จะได้ความรู้ และก็จะได้จบไปอย่างมีคุณภาพนะครับถึงแม้ว่าจะเรียนที่คณะจะหนักมากแต่ยังไงก็ตามผมเข้าใจว่าพวกคุณสามารถสอบผ่านได้แน่นอนเราจะสู้ผ่านวิกฤตนี้ไปด้วยกันนะครับขอบคุณมากครับ
ปฏิบัติตัวให้เข้ากับสถานการณ์ปัจจุบันนะครับทำตัวเองให้ปลอดภัยแล้วก็มีความสุขแบ่งเวลาตัวเองในเรื่องการเรียนต่างๆด้วย แล้วก็ประสบความสำเร็จผ่านไปด้วยกันอย่างที่บอกนะครับ
ก็ขอขอบคุณนิสิตที่เป็นตัวแทนนะครับ แล้วก็ฝากถึงนิสิต ทุกคนที่ได้รับชมวิดีโอนี้นะครับ สิ่งที่เกิดขึ้นตอนนี้ในเรื่องการเรียนการสอนก็เป็นสิ่งที่แปลกใหม่ แต่ว่าเราต้องเรียนรู้และปรับตัวและยอมรับมัน นะครับ ให้ให้ให้ผ่านตรงนี้ไปได้ อาจจะอยู่ ตรงนี้และจุดนี้ไม่นาน คาดว่าคงคงจะกลับเข้าสู่ภาวะปกติในเร็วๆนี้ นะครับ แต่ว่าหน้าที่ของการเรียนหนังสือหาความรู้ก็ยังเป็นหน้าที่หลักขอให้ทุกคนอย่าประมาทนะครับผม
ในนามอาจารย์นะครับ ก็ขอขอบคุณที่นิสิตจัดกิจกรรมนี้เนาะก็ขอให้นิสิตทุกคนโชคดีนะครับ ตั้งใจเรียนแล้วก็ประสบความสำเร็จในการ ศึกษาแล้วก็จบนะครับทำงานในอนาคตต่อไปขอบคุณครับ
ขอบคุณมากค่ะ
ก็ขอขอบใจนิสิตทุกคนครับที่ ระลึกถึงวันครูวันนี้นะครับ แล้วก็อาจารย์ก็หวังว่าอยากได้นิสิตอย่างที่ตั้งใจไว้บอกเมื่อกี้นะนิสิตน่ารักตั้งใจเรียนนะครับ แล้วก็ขอให้ประสบความสำเร็จกับการเข้ามาเรียนที่คณะสัตวแพทย์ทุกคนครับ
ค่ะก็พี่ในฐานะตัวแทนภาควิชานะคะ ก็ขอบคุณนิสิตที่เอ่อยังนึกถึงเนาะแล้วก็เป็นการไหว้ครูแบบแบบใหม่นะคะ เราก็ต้องปรับตัวเข้ากับ สถานการณ์ปัจจุบันนะคะ ก็ขอบคุณมากๆ แล้วก็ขอให้พวกเราทุกคน มีความสุขกับการเรียนออนไลน์กับการปรับตัวกับ New Normal นะคะ แล้วก็ขอให้ทุกคนมีสติ พยายามจะบอกตลอดว่าอยากให้เราทุกคนมีสติในการทำทุกๆอย่างนะคะทั้งการเรียนทั้งการใช้ชีวิตนะคะ ก็ขอให้ทุกคนมีความสุขกับการเรียนแล้วก็ประสบความสำเร็จกับสิ่งที่ทำสิ่งดีๆที่ตั้งใจทำ
ก็ เอ่อเนื่องจากในวันไหว้ครู นะครับก็ขอให้ศิษย์ที่ น่ารักทุกคนนะฮะทุกชั้นปีก็จงเป็น เอ่อเหมือนกับน้ำที่เอ่อเหมือนกับแก้วที่ไม่ได้ มีน้ำอยู่เต็มนะครับแล้วก็พยายามรับสิ่งดีๆเอาไว้นะครับโดยเฉพาะความรู้ในวิชาชีพที่อาจารย์ทุกท่านก็ตั้งใจจะมอบให้ นะครับแล้วก็หวังว่า นิสิตทุกคนนะครับ โดยเฉพาะปีที่จะจบเนี่ย ก็หวังว่าเป็นสัตวแพทย์ประกอบวิชาชีพที่จะทำให้วิชาชีพของเราเนี่ย เจริญรุ่งเรืองต่อไปในอนาคตนะครับ แล้วก็สร้างความเป็นเลิศทาง วิชาการหรือเป็นพวก expert expertise ทั้งหลายนะฮะ ในการที่จะเป็นคนที่เชี่ยวชาญจริงนะครับ แล้วก็สร้างสรรค์วิชาชีพ ของสัตวแพทย์เราเนี่ยให้โด่งดัง นะครับในทางที่ดีนะ ก็ก็หวังหวังเป็นอย่างยิ่งว่านิสิตทุกคนก็ คงคงจะเรียน ให้ได้คะแนนสูงๆนะแล้วก็ จบมาก็อย่าลืมเรื่องทักษะการฝึกปฏิบัติด้วยนะครับ ก็ก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่านิสิตทุกคน ก็ขอให้ได้เกรดดีๆแล้วกันนะครับ ครับ
ขอบคุณมากค่ะอาจารย์
สำหรับนิสิตนะครับที่ได้มา ไหว้ครูในวันนี้นะครับ เราก็คงจะต้องมีการปรับตัวในการเรียนการสอนนะครับ แล้วก็ที่สำคัญก็คือเราก็ต้องรับผิดชอบตัวเองนะครับ ในการเรียนด้วยวิธีการใหม่ๆนะครับ ซึ่งเราอาจจะต้องช่วยตัวเองแล้วก็มีความรับผิดชอบมากขึ้นนะครับ เพราะว่า เราอาจจะไม่ได้มาพูดคุยกับอาจารย์โดยตรงนะครับ แต่คิดว่าถ้านิสิต มีปัญหาหรือว่ามีความสงสัยอะไรนะครับ ก็คิดว่าอาจารย์ทุกท่านก็คงจะให้ความ เมตตาในการที่จะให้คำแนะนำโดยส่วนตัวนะครับ อาจจะทางอีเมล หรือว่าอาจจะนัดพบเป็นกลุ่มเล็กๆเลยก็ตามนะครับ ก็อยากจะฝากนิสิตว่านอกเหนือจาก ความรู้ทางวิชาการที่นิสิตจะได้รับจากทางคณะแล้วนะครับ ก็คงจะต้องมีความรู้ในส่วนอื่นๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของเทคโนโลยีต่างๆ หรือว่าในแง่ของ การปรับตัวให้เข้ากับสภาวะต่างๆ ที่มีการเปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็ว ซึ่งอันนี้ก็นับว่าเป็นสิ่งสำคัญสำหรับนิสิตนะครับ ที่จะต้องมีการปรับตัว อย่างเช่นปัจจุบันนี้นะครับ เราก็ได้ทราบกันอยู่ การ หางานหรือว่าการที่เราจะออกไปเผชิญนะครับ กับคู่แข่งที่จบออกมา สถาบันต่างๆ ก็เป็นเรื่องที่พวกเราก็จะต้องให้ความสำคัญเนาะ แล้วก็ ก็มักจะต้องมีคำถามตัวเองว่าเรามีความ โดดเด่นอะไรที่เขาจะเลือกเราไปทำงาน นะ อันนี้ก็คงจะต้องวางแผน ศึกษาหาความรู้ในเชิงลึกนะครับ หรือว่าในเชิง กว้างนะครับ ประกอบกันไปด้วย ก็ขอให้ทุกคนโชคดีครับ
เนื่องในวันไหว้ครู ปี ปีที่มีความพิเศษมากๆเลยนะคะ แตกต่างจากทุกๆปีที่เราจะมีการนั่งรวมกันทั้งคณะแล้วก็คณาจารย์ทุกท่าน แต่ยังไงก็ตามความศักดิ์สิทธิ์ของวันนี้ก็คงจะไม่แตกต่าง จากวันที่เราเคยทำเป็นพิธีใหญ่ เพราะว่าอาจารย์เชื่อว่าคุณมีความตั้งใจจริง ที่จะให้เกิดวันนี้ขึ้นนะคะ เป็นสิ่งหนึ่งที่ ในฐานะที่เป็นครูนะคะ แล้วก็เป็นอาจารย์สอนลูกศิษย์มา ยาวนานมากเหลือเกินมากกว่า สามสิบ ปี อาจารย์มีความรู้สึกวันนี้เป็นวันที่เหมือนกับ เราทุกคนอยากจะเห็นหน้าลูกศิษย์ เราอยากจะเห็นทุกๆคนเนี่ยมีความตั้งใจในการเรียนนะคะ แล้วก็ก้าว ขึ้นสู่ปี แต่ละคนก็จะขึ้นมาเป็นปีที่สูงขึ้นเรื่อยๆ จนกระทั่งจบการศึกษา อาจารย์เนี่ยหวังเป็นอย่างยิ่งเลยนะคะว่า วันนี้จะเป็นวันเริ่มต้นที่ดีสำหรับลูกศิษย์ทุกคน ไม่ว่าจะมีอะไรที่เป็นอุปสรรคหรือปัญหาขอให้ทุกคนผ่านพ้นไปได้นะคะ ตั้งใจเรียนด้วยวิธีใหม่ เพราะว่าอาจารย์เชื่อว่าไม่ยากสำหรับในยุคของนิสิตปัจจุบันนะคะ เป็นเรื่องราวที่เราจะต้องทำให้ได้แล้วก็ทำให้สำเร็จ แล้วก็ในเรื่องของคุณภาพนั้น อาจารย์เชื่อว่าไม่แตกต่างกับการเรียนการสอนอย่างเคยที่ผ่านมานะคะ เพราะว่าท่านคณบดีเองนะคะ ซึ่งท่านก็นั่งอยู่ตรงนี้นะคะ ท่านให้นโยบายและอาจารย์ทุกคนเตรียมการสอนอย่างดีที่สุดเพื่อลูกศิษย์ของเรานะคะ ก็ขอให้ตั้งใจเรียนประสบความสำเร็จ คิดอะไรสมปรารถนา มีความซื่อสัตย์สุจริต มีคุณธรรม ตั้งใจที่จะเป็นสัตวแพทย์ที่ดี และนับต่อจากนี้วันนี้ไป ขอให้ทุกคนทำในเรื่องของการเรียนเตรียมตัวต่างๆ อย่างที่อาจารย์ได้บอกไว้นะคะ อาจารย์เชื่อว่าทุกอย่างจะประสบความสำเร็จค่ะ ค่ะ ขอให้ทุกคนโชคดีนะคะ รักลูกศิษย์ค่ะ
ขอบคุณครับ
ก็เช่นกันนะครับก็ขอให้ทุกคนประสบความสำเร็จเนาะ ราบรื่น เรียนผ่านไปได้ด้วยดี ด้วยเอก
ก็ขอให้ประสบผลสำเร็จครับได้เกรดดีๆนะ
นะคะที่เป็นวันไหว้ครูแล้วก็ได้มีโอกาสขึ้นมาไหว้ครูถึงแม้ว่าจะเป็นช่วงที่เราจะต้องห่างกันสักระยะหนึ่งนะคะก็ ขอให้ละกันนะคะขอให้สิ่งที่สำคัญที่สุดนะคะก็คือให้น้องๆทุกคนเนี่ยประสบความสำเร็จในชีวิตนะคะแล้วก็ ฝ่าฟันไปจนกระทั่งถึงปีหกนะคะแล้วก็เนี่ยนะคะอาจารย์ทุกท่านนะคะก็หวังว่าจะได้เจอน้องๆนะคะในวิชาของชั้นปีนะคะมีอะไรให้อาจารย์ช่วยเหลือเนี่ยก็บอกนะคะแล้วก็ฝากดูแลน้องๆปีเล็กๆต่อไปด้วยนะคะในเมื่อเราโตเป็นพี่ต่อไปนะคะ รักดีนะคะขอให้ประสบความสำเร็จทุกคนค่ะ
คณาจารย์ภาควิชาสัญญาศาสตร์ ก็รู้สึก ซาบซึ้งใจนะคะที่ นิสิต ได้ร่วมกันจัดกิจกรรมขึ้นในวันนี้นะคะโดยที่เป็นตัวแทนมาจากสโมสรนิสิตคณะสัตวแพทย์จุฬานะคะ นอกจากครูเนี่ยจะทำงานหนักแล้ว เราก็ยังทุ่มเทแรงกายแรงใจนะคะเพื่อที่จะสอนทั้งในส่วนของวิชาการนะคะโดยเฉพาะอย่างยิ่งของภาควิชาเราเนี่ยอาจารย์ของภาคเราเนี่ยสอนในส่วนของหัตถการนะคะให้ทุกคนเนี่ย มีทักษะทางวิชาชีพทางสัตวแพทย์ด้วย นอกจากครูจะทำงานหนักในส่วนนี้เนี่ยครูก็ยังมอบความรักแล้วก็ความเมตตาให้กับลูกศิษย์เสมอเพราะว่าเราก็อยากให้ลูกศิษย์ของเราตั้งมั่นอยู่ในศีลธรรมที่ดีนะคะ การอุทิศตนทำงานของครูในวันนี้เนี่ยก็เสมือนกับ สมัยที่ครูยังเป็นเด็กครูก็เคยเป็นลูกศิษย์มาก่อน นะคะครูก็เคยได้รับการถ่ายทอดวิชาการแล้วก็การอบรมศีลธรรมที่ดีมาจากครูรุ่นก่อนเช่นเดียวกัน สำหรับวันนี้นะคะในฐานะตัวแทนของภาควิชาก็ขอให้นิสิตทุกคน ตั้งมั่นอยู่ในศีลห้าอย่างสมบูรณ์ เป็นผู้ที่มีความคิดดี มีการพูดดีแล้วก็มีการทำดี ขอให้มีจิตใจที่ตั้งมั่นแล้วก็แข็งแกร่งแล้วก็ประสบความสำเร็จในสิ่งที่มุ่งหวังทุกประการค่ะขอบคุณนะคะ
ขอบคุณมากนะคะ ขอบคุณมากนะคะขอให้ประสบความสำเร็จในการเรียนเช่นกันนะคะสุขภาพแข็งแรงเรียนรู้เรื่องเด็กไม่ล่ม
ขอบคุณครับ เช่นกันครับก็อยู่อยู่อยู่ร่วมกันไปเนาะในยุค New Normal นะครับพยายามต้องปรับตัวกันทั้งอาจารย์ทั้งนิสิตนะครับ ครับโชคดีครับ
ค่ะ
อาจารย์ขอเป็นตัวแทนอาจารย์ที่ภาควิชาจุลชีววิทยานะ นะครับ ก็ขออวยพรกลับเช่นเดียวกันนะครับให้นิสิตทุกๆคนเลยนะครับมีกำลังกายกำลังใจต่อสู้กับความผันผวนของสังคมณตอนนี้นะครับแล้วก็ไม่ว่าจะอยู่ตรงไหนที่ไหนขอให้ โชคดีแล้วก็ มีความตั้งใจที่จะเรียนเพราะว่าณตอนนี้ตอนนี้กลายเป็นเรียนได้ทุกที่ทุกเวลาแล้วเพราะฉะนั้น เรื่องโอกาสตรงนี้ก็มาแล้วเพราะฉะนั้นเหลือแค่กำลังกายกำลังใจของเราที่จะนำตัวเองเข้าหาความรู้เพราะความรู้มันมีอยู่ทุกที่ นะครับแล้วก็ขอให้ทุกๆคนปลอดภัย นะครับไม่ว่าสถานการณ์จะเป็นอย่างไรนะครับเชื่อว่าอาจารย์ของคณะสัตวแพทย์เนี่ยก็ยังอยู่เป็นกำลังใจกำลังกายแล้วก็เป็นกำลังสมองให้กับนิสิตนะครับแล้วก็คอยสนับสนุนให้นิสิตได้ตลอด นะครับขอให้ทุกคนโชคดีครับ
ก็ขอบคุณนิสิตนะคะ ขอบคุณสโมสรนิสิตด้วย แล้วก็ ขอบคุณเด็กๆนะที่ถึงแม้ว่าจะมีโควิด ซึ่งเป็นสิ่งบางสิ่งบางอย่างที่ ทำให้ชีวิตของเราเนี่ยยากลำบาก การเรียนการสอนต่างๆยากลำบากนะแต่นิสิตก็มีความตั้งใจนะ ก็ขอให้นิสิตเนี่ยฝ่าฟันบากบั่นนะในช่วงที่ ทุกคนที่อยู่อย่างยากอย่างนี้นะคะ แล้วก็ขอให้ นิสิตทุกคนผ่านพ้นอุปสรรคต่างๆไปได้ด้วยดีนะคะ แล้วก็ประสบความสำเร็จในการเรียน ศึกษานะคะ จนจบปีหกสมความตั้งใจที่ทุกคนเข้ามาเรียนในคณะสัตวแพทย์ ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณครับ
ของ คณาจารย์นะครับภาควิชาสูติศาสตร์นะครับก็ มีความยินดีนะครับที่นิสิตนะครับที่เป็นตัวแทนของนิสิตทุกชั้นปีนะครับ มาแสดงความคารวะนะครับคิดถึงครูอาจารย์นะครับถึงแม้ว่าปีนี้นะครับจะเป็นปีที่มีความพิเศษคือเราไม่สามารถจัดงานใหญ่ได้นะครับแต่ว่าอาจารย์คิดว่างานใหญ่ก็ไม่สำคัญเท่ากับ ความระลึกถึงนะครับที่นิสิตยังมีให้กับอาจารย์นะครับไม่ว่าจะเป็นภาควิชาอุปนะครับหรือว่าภาควิชาสูติศาสตร์เองก็ดีนะครับอาจารย์ก็มีความ เอ็นดูนะครับแล้วก็อยากที่จะ ให้ความรู้สอนสั่งนะครับให้นิสิตเนี่ยเป็นสัตวแพทย์ที่ดีนะครับต่อไปในอนาคตนะครับแล้วก็ช่วยกันพัฒนาวิชาชีพสัตวแพทย์แล้วก็ ดูแลนะครับเยาวชนรุ่นใหม่ๆแล้วก็พัฒนาประเทศชาติให้เราเจริญยิ่งขึ้นไปนะครับก็ครั้งนี้ก็ถือว่าเป็นกิจกรรมดีๆนะครับที่นิสิตแสดงความระลึกอีกครั้งหนึ่งนะครับก็ขอให้ตั้งใจเรียนนะครับเปิดเทอมแล้วนะครับเป็นเด็กดีของครูอาจารย์แล้วก็ของพ่อแม่ด้วยนะครับแล้วก็ประพฤติตนให้อยู่ในศีลธรรมนะครับแล้วก็ครองตนเป็นนิสิตที่ดีของจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยนะครับครับก็ขอขอบคุณครับ
ครับขอบคุณคณาจารย์ทุกท่านครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ